トゥインクルトゥインクル。
สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเกมมือถือสไตล์อนิเมะ Oz Re:write เป็นเกมแนวสะสมตัวละครจัดทีมผ่านด่าน โดยตัวเกมจะเป็นรูปแบบ 2 มิติ artwork สวยงาม เริ่มกันที่เกมเพลย์หลักอย่างโหมดด่านสำรวจครับ
の様子を見に行きます。
โดยเราจะต้องเล่นโหมดนี้เพื่อปลดล็อกระบบต่างๆภายในเกม การจัดทีม โดยเราสามารถจัดตัวละครลงทีมได้สูงสุด 5 ตัวละคร ตัวละครจะมีทั้งหมด 8 คลาส โดยมี Guardian Knight Fighter
その願い
Ranger หรือว่า Assassin Sorcerer Shooter Mage และ
叶えてします。
Cleric
動くのは久しぶりだな。
ตัวละครจะตีปกติและใช้สกิลเอง เรามีหน้าที่คอยใช้สกิล ultimate สามารถเร่งความเร็วการต่อสู้ได้ที่มุมซ้ายล่าง สามารถปรับความเร็วได้สูงสุด 3เท่า
ひざまずかぬ者は
และสามารถกด auto ได้ครับ โดยเกมจะใช้สกิลท่าไม้ตายให้เราอัตโนมัติ เมื่อตัวละครใช้ท่าไม้ตายจะมี cutscene แอนิเมชันโดยเราสามารถปิดแอนิเมชันท่าไม้ตายได้ในตั้งค่าครับ
審判宣告。
トゥインクルトゥインクルリトルフェアリーベル。
ひざまずかぬ者はすべ切り捨てるのみ。
資格ある者にふさわしい祝従いなさい。祈りましょう。
リーゼントさん、力を貸して全身全霊で。トゥインクルトゥインクルリトルフェアリーベル。まったくもう、
カティマよ、
まだいるわけ？
帰るとしよう。